ว่าพอเข้ามาในห้องนี้พี่พยนต์เข้ามากี่ กี่เดือนแล้วนะคะ แล้วได้อะไรบ้างจากห้องนี้ พอที่จะเป็นตัวอย่างให้กับคนที่ยังไม่กล้าเข้า ขี้เกียจเข้า หรือฉันจะเข้ามาทำไมวะในห้องนี้ อ่า อ่ะ ลองแชร์มุมมองในมุมนี้ดูค่ะ
ก็เข้ามาจริงๆประมาณกลางเดือนธันวาครับ
อืม
ครับ แล้วก็เข้ามาเรียนรู้ก็เหมือนเหมือนที่เอ่ยเมื่อกี้ครับ ก็คือเราจะได้ความรู้แต่แต่ละด้านของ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 จากคุณครูแต่ละคนเนี่ยครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งก่อนหน้านี้เคยคิดว่าเอ่อธุรกิจประกันนะครับ มันเป็นเรื่องยากเออมันอาจจะเป็นอาชีพเฉพาะทางเนี่ยครับ ก็คืออาจจะเราเราไม่สามารถน่าจะเราเราไม่มีความรู้ด้านนี้เลย เราไม่น่าน่าจะสามารถทำอย่างนี้ได้ไงครับ
อืม
แต่พอเข้ามาฟังพวกความรู้พวก concept อะไรเงี้ยเออมันก็มีโอกาสว่าเออน่าจะเป็นไปได้ ถ้าเกิดเรามีความรู้ที่จะไปตอบลูกค้า หรือมีความรู้ที่จะไปทำอ่าด้านการตลาดเนี้ยเราก็สามารถที่จะเอ่อทำตัวเนี้ยให้เป็นเอ่อรายได้เสริมหรือว่าเป็นอาชีพจริงๆจังๆได้ครับ ก็เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับ หลังจากที่เข้ามาในห้องนี้ครับ
อ่า โอเคค่ะ